สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับใจซังแชนแนลเด้อค่ะ มื้อนี้ใจซังสิพาพี่น้องมากินก้อยปลาหมึกจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เฮ้ย ก่อนที่กินฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใจซังด้วยเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกันเลยจ้า พี่น้อง เบิ่งหนวดปลาหมึก หนวดใหญ่จ้ะ ได้ผักกะหล่ำด้วยพี่น้อง กับผักกาดป่าจ้ะ ของประเทศญี่ปุ่น เจ๊ซังไปเก็บมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรากินให้เบิ่งว่ามันจะเป็นยังไงจ้ะ แก้ปวดหัวด้วยจ้ะพี่น้อง ขมอำลำเลยจ้ะ พี่น้องอยู่ประเทศญี่ปุ่นลองไปเก็บมากินเด้อจ้ะ เจ๊ซังมีหมู่เพิ่นพาเก็บกินก็กินนำเพิ่นจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง น้ำมือหนวดที่ทั้งตัดเนี่ยจ้ะ ตัวอย่างใหญ่เลยพี่น้อง เฮ็ดงานโรงอาหารทะเลก็กินปลาหมึกได้กินปลาด้วยจ้ะ ยอมมือพี่น้อง แซ่บ เฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นก็สิได้เฮ็ดคลิปกินก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าบ่มีหม่องไปจ้ะ กลับบ้านเพื่อนพี่น้อง ค่อยไปเฮ็ดเกษตรจ้ะ เจ๊ซังมักเกษตรพอเพียงพี่น้อง ไปไสกันยากเจอนะจ้ะพี่น้อง โคโรนาจ้ะ มื้อเช้านี้ก่อนเข้างานพี่น้อง แต่เอาน้ำมายิงหน้าผาก ถ้าผู้ใด 37.5 องศา ได้เข้าออฟฟิศจ้า บ่ได้เฮ็ดงาน แซ่บเนาะ แซ่บจ้า เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่เผ็ดหลาย ใส่หลายก็บ่ได้พี่น้อง บักพริกนะ ย้านเบิดจ้า แพง ผักกาดป่านี่ขมอำลำดีจ้า เพิ่นบอกว่าแก้ปวดหัวแล้วก็ผู้ใดนอนบ่หลับเลยนะพี่น้อง สรรพคุณมันจ้า ไปเบิ่งในยูทูบของพี่เพิ่นลงไว้จ้ะ สรรพคุณแก้ปวดหัว นอนบ่หลับจั่งซี้พี่น้อง แต่ว่าคนท้องกับสตรีมีครรภ์นี่แหละจ้ะ กินบ่ได้ แซ่บพี่น้อง อยากอยู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้อง ปลาหมึกนี่ เดี๋ยวฉันสิแจกเบิดเลย ญาติพี่น้องกินเบิดทุกคน ปลาคือกันจ้ะ ปลาน้องตัวน่ะพี่น้อง ตัวใหญ่หลาย คือกินได้อยู่ดอกจ้ะ เบิดพี่เบิดน้องเบิด ซุมน้องพี่น้อง แบ่งกัน คำนี้เพื่ออีแม่กับแม่แววอยู่ฮ่องกงนะจ้ะ <laughs> มากินนำกันนะจ้า แม่ แซ่บๆ จ้ะ แซ่บคักพี่น้อง มื้อนี้จะสั่งเอาข้าวมาแหน่เด้อจ้ะ มาแก้เผ็ดจ้ะพี่น้อง ข้าวเจ้าจ้ะ ข้าวเหนียวเจ๊ซังกินเบิดมื้อเช้านี้ มื้อคืนนี้กินบ่หมดเด้อจ้ะ เอามากินมื้อเช้า ก้อยตอนเที่ยงเหมือนพี่น้อง ได้ไปกินอยู่ท่าเรือแหละจ้ะ แต่มันบ่แซ่บ กลับมากิน เจ๊ซังกลับมากินกับอันส้มผัก ข้าวเหนียวกับส้มผัก อันแป้งจ้ากับพริกดิบ แซ่บคักพี่น้อง บางคนก็สิกินบ่เป็นเนาะค่ะ แต่ว่าเจ๊ซังกินเป็นจ้ะ อันย่าพากิน สั่งย่าพากินจ้า ปั้นข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาผักแป้นใส่ แล้วก็หักบักพริกกับ เบิดเท่านั้นพี่น้อง น้องลองกินมาจ้ะ แซ่บอีหลี เจ๊ซังเป็นคนกินง่ายนำล่ะจ้ะ วางแต่มีข้าวเนาะ กินได้หมด กินโซตาย แม่ว่าคันอยู่บ้านอ้วนจ้ะ ส่วนอยู่นี่น้ำหนักบ่ค่อยขึ้นดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานหลายจ้ะ แล้วเจ๊ซังก็กินหนักแค่มื้อเดียวพี่น้อง กินคาบหนักนะจ๊ะ มื้อหนึ่ง บางวันก็กินจับๆ แจ๊บๆ มาพี่น้อง โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อิ่มแล้วบัดนี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องใจซังแชนแนล อันใดพี่ ถ้าใจซังเฮ็ดบ่ดี พี่น้องกดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเด้อจ้ะ เฮ็ดบ่ดีหม่องใดก็บอกเขาแหน่จ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใจซังด้วยเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ